สวัสดีค่ะ มาพบกันนะคะ ในบรรยากาศวันนี้นะคะมื้อนี้อากาศดีดีนะคะ มาพบกันที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะมื้อนี้กะครัวหวือบ่ได้ทำอาหารนะคะ เพราะว่าวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวมาแจกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าเขามาแจกอะไรเนี่ยมื้อนี้มีก๋วยเตี๋ยวมาแจกค่ะ ครัวหวือเราก็จะไม่ได้ทำอาหารนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มตื่นกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผู้ใด
อุ๊ย
มาเด้อมากินอันก๋วยเตี๋ยว
แซ่บบ่พี่เหมียว <laughs> คือกินเป็นตาแซ่บแท้
เอาย่างไปอีกรอบนึง
เอาเงินไปจ่ายนะค่าน้ำจักบาท เอา
นี่บรรยากาศนะคะยามมื้อเช้า ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อุ๊ย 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 กินแล้วค่ะ แซ่บบ่
สวัสดีครับเอากำลังกำลังค้นเนี่ยว่าในซิมอยู่
แซ่บบ่ อุ๊ย นี่นะคะ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
ก๋วยเตี๋ยวแม่เตี้ยแล้วแซ่บอยู่
แซ่บอยู่ใด
กว่า
กินไปแล้วอ่ะฮั่น
กว่าสาวน้อยเนาะ
นี่นะคะ โอ้ครูคือบ่เอิ้นลูกชายมากินก๋วยเตี๋ยวนำแหน่
เอาเพิ่นแล้ว
มีฮ้อนน้ำแข็งใสพุ่นติ
บ่
มีฮ้อนน้ำแข็งใสพุ่นติค่ะ
แม่น
ป๊าดโธ่
ครับแม่แม่มาเลี้ยงน้ำแข็งใสเล็กหน่อยนะ
นี่นะคะ มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีน้ำแข็งใสด้วยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวฟรีน้ำแข็งใสซื้อ
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวฟรีฟรีนะคะ น้ำแข็งใสซื้อนะคะ อร่อยวือค่ะ อร่อยวือ นี่นะคะ ตรงที่สร้างใหม่นะคะ เป็นหม้องเฮ็ดชุดคือเก่าค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นหอพักอาจารย์นักดนตรีนะคะ ครูเอ๋กินข้าวแล้วบ่ <laughs> ฮ่าอุ้ยเสียงเพลงว้ายบ่แม่นข้าวแล้วติทำอะไรเอื้อย
กินข้าว
กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ เกาเหลา ข้าวหนึ่งกะละมังพร้อมเกาเหลาหนึ่งจาน แล้วก็มีลูกชิ้น ลูกชิ้นที่คุณแม่ละไม้เหมาเมื่อวานนะคะ คุณแม่หวือกำลังแต่งตัวอยู่นะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
คุณแม่หวีจะทำปลาหมึกกิน
นี่ แล้วก็มีน้ำที่มีคุณแม่ใจดีซื้อให้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นผู้ใดเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกชิ้นจากคุณแม่ละไม้ด้วย
แล้วก็ขอบคุณก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวหวือ นี่
ค่ะ
พี่รองจากพี่รอง
จากพี่รองเหรอคะ
ว้าว
อ๋อ คนละรองใช่ไหม
มาถ่ายด่าฉันจ้ะ
<laughs>
อันนี้พี่รองพี่สาวบอสโจ
อ๋อ
อ๋อ ขอบคุณก๋วยเตี๋ยวจากพี่รองพี่สาวบอสโจด้วยนะคะ
ต้องเรียกว่าแม่รองแล้วล่ะ
แม่รอง
แม่รอง
โอเคค่ะ
แซ่บบ่เอื้อยบ่ต้องถามก็คือสิรู้ดอกเนาะ
แบบนี้
ใครที่จะกินเกาเหลากินแต่ผักกินแต่ถั่วงอก กินแต่ลูกชิ้นมีแต่แป้งทั้งนั้น
วงที่แข็ง
ครัวหวือวันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะคะ
ทำค่ะทำกินค่ะกิน
นี่
แม่เหมือจะทำปลาหมึก
คนเดียวเชื่อ กินคนเดียวด้วย
กินคนเดียว
แม่เหมือไม่ให้กินด้วย
หนูยังไม่อิ่มหนูจะนั่งรอแม่ก่อน รอกินพร้อมแม่
ไม่ต้องค่ะ
แม่จะกินคนเดียวหวือหวือไง
<laughs>
โอ้โหใต้ฟิต
ปิดอิงติง
แล้วเมื่อวานนะเปิดมานะจะกินน้ำ น้ำเหมือน กินคนคนละครึ่งขวดแล้วก็แช่อย่างเงี้ยเหรอ
ก็คนละขวด
แต่เมื่อวานมีสี่ขวดอยู่ในตู้เย็นที่กิน
มีของมีของพี่เปียกด้วย
แล้วเราจะรู้ไหมว่าขวดไหนเป็นขวดไหน นี่
ปลาหมึกหวือ
ปลาหมึกแดดเดียวส่งมาจากเกาะสีชัง
วันนั้นหนูไปแอบกินของแม่หมดตัวครึ่งนี่แหละประมาณ
ไม่นะหมึกอันนี้อันนั้นหมึกผัดน้ำปลาแต่อันนี้หมึกหมึกหมึกแดดเดียว
แม่จะทำยังไงเนี่ย
คนละหมึกเฮ้ยไป หล่อนไม่กินปลาหมึกเนี่ย
ชิมได้อยู่
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าหล่อนไม่กิน เนาะที่บอกไม่ให้กินตอนหนึ่งเพราะหมึกคอเลสเตอรอลสูงนะหมึกเป็นเป็นสัตว์ที่คอเลสเตอรอลสูงมากให้กิน
<laughs>
ชิ้นเล็กๆพอ
อันนี้มันคือหมึกแดดเดียว
หมึกแดดเดียวค่ะ
เขาหมักมาหรือยัง
เรียบร้อยเขาทำเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็ตากแดดเดียวแล้วเขาก็
อ๋อ
เราก็สามารถมาทอดได้เลย
ตัวใหญ่มาก
เออมันใหญ่ใหญ่ทำไมไม่ชอบหมึกใหญ่นะ ชอบ
มืออะไรเนี่ย
ก็หมึกศอกหมึกหอมนี่แหละหมึกกล้วย
มันอุดมสมบูรณ์
ไอ้ไม่ใช่อุดมสมบูรณ์มันโตอันนี้ของเขาก็คือเราเขาเอากับข้าวมาเราต้องไปคืนเขานะคะ อันนี้ของบ้านใครเนี่ย
ไม่รู้
ที่พี่วามาให้ใช่ไหมฝามันอยู่ไหน
ไม่มีฝา
ไม่มีฝาก็คือพี่วานี่ของใคร ของพี่วาเหมือนกัน แล้วกระปุกนี้ของพี่เบิร์ดพี่โค้กก็คืนเขาเด้อ คนละหมกหนึ่งอะไรอย่างนี้ อังแล้วสีชมพูมาจากไหนสีชมพูอ่ะ
สีชมพูใส่อันหวานแตงไทยมาวันนั้น
อ๋ออ่ะสีชมพูกับกระปุกไหนเป็นของเขาอ่ะ มันใหญ่ไปไหมเนี่ย
เดี๋ยววันนี้หนูจะเก็บคืนให้หมดเลย
เออ อ๋อไม่ได้ใหญ่มันอุ้ย อืมเอาสองตัวพอเนาะ
อุ้ยมดมดแม่มด
ช่างมันบอมมาเปิดแก๊ส อันนี้สามารถทอดได้เลยเนาะ เพราะเป็นเป็นปลาหมึกแดดเดียวนะจ๊ะ สั่งได้ใครอยากสั่งบอกนะคะเดี๋ยวจะสั่งให้ ส่งฟิตมาเนาะ มันคือหมึกแดดเดียวนะ
ปลาหมึกหนูจะชอบกินแต่หนวดมัน จะเอาไปทำอะไรก็ช่างหนูชอบกินแต่หนวดมัน
ไม่ได้กิน
จบเนาะ
<laughs>
ฉันได้กินหนึ่งตัว โอ้หนึ่งชิ้น
เราจะคลุกแป้งทอดก่อนก็ได้นิดนึงเนาะให้มันน่ากิน แล้วก็ชิ้นน้อยใหญ่
ใส่น้ำมันเยอะไหมคะ
มันทอดหมูทอดไก่อ่ะ อีกสักหน่อยดีกว่าเผื่อมีคนแอบกินด้วย อ๋อ มันมีเป็นอันนี้ เข้าใจละ ถุงหนึ่งมันจะมีทั้งหมดหกตัว ก็จะเป็นโลปะโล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 
สามตัว
ไม่ใช่สามตัวจ้ะหนู
เหรอ
นี่สองตัวนี่สามตัวนี่ อันนี้เข้าฟิตเลยจ้ะ จริงๆจริงๆหมึกพวกนี้ที่ขายตามร้านตามจานละสองร้อยสามร้อยหมึกพวกนี้แหละค่ะ
ใช่ไหม
อืม แต่ว่า ใหญ่ไปไหมเนี่ย ไม่ใหญ่หรอก แล้วก็หด ทอดได้เลยแต่จริงๆแล้วอยากให้ใส่แป้งนิดนึงเพื่อแบบความน่ารัก นิดเดียวพอ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะ เล็กน้อยพอ เพราะว่าเขาทำมาหมดแล้วเขาจับเป็นเป็นแบบเดียว
รอให้น้ำมันร้อนหวือแล้วก็เอาลง โอเค
ติดแป้งขนที่รอไหม
ไม่ขน
ใส่แผ่นยาง
ไม่ขนอะไร
เนี่ยขาเนี่ย
ได้นะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ้าน A ทู บี หวือด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ